สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ลภัส จริตงามนะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ เป็นพัฒนากรประจำตำบลนาไม้ไผ่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับท่านประธานกองทุนกขวจหมู่ที่สิบนะคะ บ้านไสดอมนะคะ พี่สมโชคนครน้อยนะคะ แล้วก็ ก็ท่านท่านผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นเป็นรองประธานนะคะ แล้วก็กรรมการอีกสองสามคนอยู่ด้านหลังนะคะ วันนี้ก็ได้นัด สมาชิกครัวเรือนกขจที่ยืมเงินมานะคะมามาคุยกันนะคะ วันนี้โดยเริ่มต้นนะคะ หมู่บ้านไสดอมหมู่ที่สิบตำบลนาไม้ไผ่นะคะ เริ่มต้นที่มารับผิดชอบงานที่ตำบลนาไม้ไผ่เนี่ยก็มีสมาชิก จะเป็นฐานข้อมูลที่มีอยู่เป็นเป็นเอ่อกระดาษ แค่เอ่อหลักฐานมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็มีอยู่จำนวนสามสิบหกคนนะคะก็ หลังจากเกิดโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะฉบับคุณครก็ได้ลงมา ติดตามนะคะว่าในรายชื่อที่เรามีอยู่เนี่ย มีลูกหนี้จริงๆจำนวนเท่าไหร่นะคะก็ฐานะการเงินของกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านไสดอมหมู่ที่สิบตำบลนาไม้ไผ่ณตอนนี้นะคะมีเงินในบัญชีอยู่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์นะคะลูกหนี้ยอมรับสภาพหนี้แล้วนะคะจำนวนยี่สิบเอ็ดรายนะคะเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทนะคะมีลูกหนี้ที่ตายแล้วก็ย้ายออกนอกพื้นที่นะคะจำนวนห้ารายนะคะเป็นเงิน สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะยอดเงินสูญหายไม่ทราบสาเหตุก่อนที่จะ มาติดตามนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ด บาทนะคะตัวเลขที่ได้รายงานไปเมื่อกี้นะคะเงิน กองทุนที่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาหรือว่าเงินทุนที่จะ เสียหายนะคะมียอดเงินทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยแปด บาทนะคะซึ่งคณะกรรมการกลุ่มแล้วก็ได้กับสมาชิกได้ประชุมกันนะคะสรุปกันว่าเราจะหาเงินมาด้วยการ วิธีการขายเราขายลอตเตอรี่นะคะเราจะขายลอตเตอรี่กันตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการวางแผนนะคะ ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากว่าที่เรานั่งกันเยอะๆกันหลายคนวันนี้แล้วก็ได้นัด สมาชิกลูกหนี้กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะได้มา ติดต่อแล้วก็ติดตามการชำระเงินแล้วก็ติดตามการบันทึกการลงทะเบียนของ คณะกรรมการนะคะว่าได้ดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่านะคะค่ะ
ที่ผมในโครงการกกขจแต่ว่าแก้ไขปัญหาความยากจนของหมู่บ้านนะครับของหมู่บ้านไสดอมหมู่ที่สิบนะครับ ก็ได้เรียกสมาชิกมาชำระ หนี้คงค้างนะครับ ไปเรื่อยๆจนครบนะครับ แล้วก็พอครบแล้วสามารถที่ว่าให้คนเดิมหรือสมาชิกคนเดิมมาสามารถเอากู้ไปใช้ได้โดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิก ที่มาให้ความร่วมมือในวันนี้นะขอบคุณครับ
ตามเงินของเขาก็จอค่ะ กันซื้อบางวันนี้ เขาผิดที่โชคนั้น อืม ไม่ใช่หลักสถานที่เราไม่ใช่ท่าไหนเลยนะ ไม่ใช่หลักสถานที่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นเลยนะไม่รู้ใจไม่ได้ใจตั้งวันที่ใช่ไหมครับ
ไม่ ผมไม่มีอะไรได้ทำเหลือง